คือการทำ น้ำพริกน้ำปูนะครับนี่ก็อันดับแรกคั่วพริกกับกระเทียม ถ้าภาษาทางเหนือเขาเรียกว่า หอมนะ หอมทางเหนือก็คือกระเทียมนะครับเนี่ยแล้วก็คั่วพริกก่อนนะครับ เอาให้แค่อันนี้นะครับไม่ให้แห้งนะครับเอาแค่พอประมาณนะฮะ แค่ให้มีกลิ่นหอมๆนะ นี่แหละ นะครับ พอได้ประมาณพอประมาณแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตำกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตำกันแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ตำครับนี่ก็ตำ ส่วนผสมนะครับก็จะมีเกลือ พริกมีเกลือ มีกระเทียม มีชูรสแล้วก็มีน้ำปูนะครับอันนี้คือน้ำพริกน้ำปูมันก็ต้องใส่น้ำปูนะครับ เข้มข้นชอบมากข้นมากก็ใส่มากข้นน้อยก็ใส่น้อยนะครับอ่ะมาตำ นี่นะครับพอแหลกได้ที่นี่ เห็นไหม แต่อย่าแหลกมากนะครับอย่าเละนะเอาแค่แหลกๆนะครับให้มันแหลกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำปูลงไปนะครับ นี่ก็คือน้ำปูที่เราจะเติมนะครับ ก็ชอบเข้มข้นก็เติมเยอะนะครับชอบแค่มีกลิ่นก็เติมน้อยนะครับ อันนี้เราจะเติม1ช้อนพูนๆนะครับ1ช้อนพูนๆนี่เพื่อความเข้มข้นสะใจนะครับ มันจะแซ่บแซ่บนะครับ1ครกนี้เราเติม1ช้อนพูนๆหอมมาก หอมมากเลยในน้ำปูจากเมืองน่านนะครับน้ำปูจากเมืองน่าน เติมเสร็จแล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะครับนี่ นะฮะ เราก็จะผสมให้มันเข้ากัน นี่แค่1ช้อนยังเข้มข้นขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะตำส่งไปให้เจโรสนะฮะโรสสตอรี่ ที่พัทยานะครับ ตำส่งไปให้เจโรสที่พัทยา เจโรสอยากกินน้ำพริกน้ำปูนะครับ นี่ครับ น้ำปูจากเมืองน่านนะครับน้ำปูจากเมืองน่าน เดี๋ยวลองชิมหน่อย มันโดดไปทางไหนในรสชาติเนี่ย มันน่าจะ เดี๋ยวขาดเกลือนิดนึงเดี๋ยวเติมเกลือหน่อยนะครับเติมเกลือไปหน่อยนะครับ เติมเกลือให้แหลกก่อน เกลือเป็นเกลือเม็ดนะเกลือเม็ด แต่อันนี้รับรองได้เผ็ดสะใจนะครับ เจอพริกกะเหรี่ยงเข้าไปนะครับ โอเคเลยโอ้โหรสชาติสุดยอด กลมกล่อมมาก นี่นะครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวแพ็คส่งไปให้พัทยานะเป้าจุดหมายที่พัทยานะครับ สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับได้แล้ว1แอปนะครับผม แล้วก็เหลือ นิดนึงเอาไว้กินเองนะครับนี่ นะ อันนี้เดี๋ยวจะ ฝากรถทัวร์ไปพัทยานะครับผม ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น นะ กินได้เลย อย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะเสียนะครับผมโอเคขอบพระคุณจ้า นี่นะครับพอแหลกได้ที่นี่ เห็นไหม แต่อย่าแหลกมากนะครับอย่าเละนะเอาแค่แหลกๆนะครับให้มันแหลกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำปูลงไปนะครับ นี่ก็คือน้ำปูที่เราจะเติมนะครับ ก็ชอบเข้มข้นก็เติมเยอะนะครับชอบแค่มีกลิ่นก็เติมน้อยนะครับ อันนี้เราจะเติม1ช้อนพูนๆนะครับ1ช้อนพูนๆนี่เพื่อความเข้มข้นสะใจนะครับ มันจะแซ่บแซ่บนะครับ1ครกนี้จะเติม1ช้อนพูนๆหอมมาก หอมมากเลยในน้ำปูจากเมืองน่านนะครับน้ำปูจากเมืองน่าน เติมเสร็จแล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะครับนี่ นะฮะ เราก็จะผสมให้มันเข้ากัน นี่แค่1ช้อนยังเข้มข้นขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะตำส่งไปให้เจโรสนะฮะโรสสตอรี่ ที่พัทยานะครับ ตำส่งไปให้เจโรสที่พัทยา เจโรสอยากกินน้ำพริกน้ำปูนะครับ นี่ครับ น้ำปูจากเมืองน่านนะครับน้ำปูจากเมืองน่าน เดี๋ยวลองชิมหน่อย มันโดดไปทางไหนในรสชาติเนี่ย มันน่าจะ เดี๋ยวขาดเกลือนิดนึงเดี๋ยวเติมเกลือหน่อยนะครับเติมเกลือไปหน่อยนะครับ เติมเกลือให้แหลกก่อน เกลือเป็นเกลือเม็ดนะเกลือเม็ด แต่อันนี้รับรองได้เผ็ดสะใจนะครับ เจอพริกกะเหรี่ยงเข้าไปนะครับ โอเคเลยโอ้โหรสชาติสุดยอด กลมกล่อมมาก นี่นะครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวแพ็คส่งไปให้พัทยานะเป้าจุดหมายที่พัทยานะครับ สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับได้แล้ว1แอปนะครับผม แล้วก็เหลือ นิดนึงเอาไว้กินเองนะครับนี่ นะ อันนี้เดี๋ยวจะ ฝากรถทัวร์ไปพัทยานะครับผม ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น นะ กินได้เลย อย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวจะเสียนะครับผมโอเคขอบพระคุณจ้า